อู้ สวัสดีครับอยู่กับช่อง YouTube เสี่ยตินพาซิ่งแปร๊ดๆครับ สวัสดียามเย็นครับคลิปนี้พามาดูอาจารย์ชู ปัดขี้ตมลงหลุมครับ โอ้โห ตมเยอะจริงๆเลยครับ ต้องเอาลงหลุมให้หมดครับ เจาะไว้ขนาดนี้มาดูว่า จะเอาลงหมดไหม <laughs> ตมเยอะจริงๆเลยครับ ไม่มีที่ไว้ครับไปไม่ได้เลยครับหน้างานที่เทนี่ทำงานไม่เป็นเลย อันนี้จะเริ่มเดินลงมาข้างล่างแล้วนะครับ จารย์ชูอย่าเดินมาใกล้เด้อ อ๋อเขาต้องมีสูตรครับจารย์ชูเขาต้องเอาดินแห้งบล็อกข้างหน้าไว้ก่อน อู้ โอ้ โอ้ เยอะจริงๆ อู้ อู้ มองเห็นไหมเนี่ย โอ้ เสียงดังฟังชัด ตุบ ผมยืนอยู่ประมาณ20 เมตรครับความห่าง กระเด็นเกือบมาถึงผมอ่ะเอาคิดดูอ่ะ เอ้ยเข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว ขยับเข้าไปใกล้แล้วครับ วาย หนีก่อนหนีก่อน โอ้ โอ้กระเด็นแรงมากเลย เออ ว้า จุยกระจาย เยอะมากเลยครับขี้ตมครับ เอาไปทำหลุมดักปลานะ ขุดหลุมแล้วก็เอาตัวนี้ไปป้ายให้ปลามันขึ้นน่ะ โอ้โห ดินมันก็แข็งอยู่นะ โอ้ ผมว่าได้เยอะพอสมควรนะครับหลุมนี่ หลุมที่เจาะเนี่ยหลุมนี้น่าจะเจาะวันเดียวหรือเปล่า น่าจะเจาะวันเดียวครับ อู้ ตุ๊บ เอาดูก่อนดูก่อน เอาแบบไหนครับดูก่อนครับ กำลังคิด เอาแบบไหนดี โอ้แข็งโป๊กเลยนะ ไม่ใช่ว่าจะปัดลงสุ่มสี่สุ่มห้านะครับ ไอ้ที่เขาปัดลงนี่จารย์ชูเขาต้องคิดด้วยนะครับ ต้องวางแผนด้วยว่า เดี๋ยวต้องเอาตรงไหนมาก่อนแล้วก็พรุ่งนี้จะได้ ตักดินใส่รถดำตรงไหนครับ เพราะพรุ่งนี้จะต้องเจาะอีกหลุมหนึ่งครับ พรุ่งนี้ต้องเจาะอีกหลุมหนึ่งเพื่อที่จะเอาขี้ตมลงครับ พรุ่งนี้เจาะอีกหลุมหนึ่งก็ ตมฝั่งนู้นก็น่าจะหมดเลยนะครับเกลี้ยงเลย หลุมพรุ่งนี้กับหลุมตัวนี้ พูดง่ายๆต้องเจาะอีก2หลุม เจาะอีก2หลุมครับหมดเลยครับเรียบร้อยเลย จบเลยครับ จารย์ชูเขาพยายามเอื้อมเอาฝั่งโน้นมาให้ได้เยอะที่สุดนะครับ เพราะว่าพรุ่งนี้น่าจะต้องเจาะฝั่งโน้นแหละ ว้า นี่ระดับน่าจะอยู่ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้เลยนี่ ประมาณรอยรถนี่เลยครับระดับ โอ้ยถ้ามีท่อนมะพร้าวนี่สบายเลยนี่ ดันสบายเลยอ่ะ เอาท่อนมะพร้าวดึงเลยกวาดมาเลยครับ แบบไหนครับแบบไหนครับ แหละ ยังไม่ได้ครึ่งเลยอะ ตมลงหลุมนี้ยังไม่ได้ครึ่งเลย <laughs> สระนี้มีโอกาสใสครับ เพราะว่า ได้ขี้ตมนี่แหละช่วยในการปรับสภาพน้ำให้ใสเร็วครับ ใสแน่นอนครับ โอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกท่านครับขอบคุณสำหรับการเข้ามาติดตามรับชมครับ สวัสดีครับผมว้าว โอ้โห อันตราย โอ้ถ้าได้รถไอ้ดันตีนตะขาบมาดันเนาะ แจ๋วเลยอะ